กระเทียมสับบักพริกน้องไข่เจียวเฮาก็ได้ลงมา ลงในจานพร้อมข้าวสวยร้อนๆแล้วครับพี่น้องเบิ่งหน้าตา สวัสดีครับพี่น้องป้องไปที่เคารพรักทุกท่านมื้อนี้มาพบพ้อกับน้องเปรมคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาทอดไข่เจียวพี่น้อง ทอดไข่เจียวแซ่บๆโลดพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวมา บอกวิธีการทอดไข่เจียวแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ ไข่เจียวแซ่บใส่ลูกโดดพร้อมพี่น้อง บ่เผ็ดบ่แซ่บ นี่พี่น้อง ตั้งกระทะขึ้นพี่น้องใส่น้ำมันลงไปได้หลาย ตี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 ไข่พี่น้อง เอา ห่อนแล้วพี่น้องผ่อนไฟลงแน่จังหน่อยพี่น้อง เทไข่ลงไปครับบาดนี้เอาแบบกรอบๆแซ่บๆเลยพี่น้องมื้อนี้ ฮะ เดี๋ยวเผาไปสูตรมันพี่น้อง เนาะ เปิดแก๊ส กลางๆนะพี่น้องเด้อ กรอบๆแซ่บๆไม่อมน้ำมันนะพี่น้อง เรามีสูตรลับสูตรลับ สูตรลับสูตรเด็ด ปั๊บ กรอบแซ่บๆโดดวิธีการปรุงก็ใส่ผงนัวพี่น้องกับน้ำปลาซ้ำนั่นแหละครับ อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องน้ำปลามันเค็ม แซ่บๆกับน้องเปรมเลยมื้อนี้ทอดไข่เจียว สูตรเด็ดเด็ดหยาดน้ำ เปิดไฟกลางๆพอเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันสิใหม่เด้ครับ ฮะ ปั๊บปีน เป็นไหนครับพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ โอ้บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เกิดอยากไข่เจียว อ่ะโอ้ ว้าย บักพริกแตกพี่น้องพริกระเบิด ใส่เวลาโดนเติบได้พี่น้อง นี่เป็นไงพี่น้อง สีเริ่มสวยแล้วสีเริ่มสวยแล้ว เอาแบบกรอบๆแซ่บๆโลดมือนี่ ผ่อนไฟลงแรงหน่อยเดี๋ยวมันสิไหม้ มันแม่นเฮ็ดให้ผู้สาวกินมือผู้สาวก็ติดใจโลดพี่น้อง บ่เมื่อเฮือนเมื่อซ่านโลด มันแม่นเฮ็ดให้เมียเขากินนี่ก็ทิ่มหัวมาโลดพี่น้องเอ้ย ไข่เจียวสูตรนี่จะมันคัก เนาะเรียบร้อยพี่น้องบานไข่เจียว กรอบได้ที่แล้วพี่น้อง นี่เร่งไฟขึ้นพี่น้องเร่งไฟขึ้นให้แห้งบานนี่ เร่งไฟขึ้นเพื่อให้มันไล่น้ำมันออกครับพี่น้อง โอเคบานนี้เขาก็ตักขึ้นมาพี่น้อง นี่หน้าตาไข่เจียวพี่น้องตักขึ้นมาเสด็จน้ำมันไว้เดี๋ยวก่อนเนาะ เสด็จน้ำมันไว้ก่อน นี่ครับพี่น้องหน้าตาไข่เจียวพี่น้อง เดี๋ยวไปซิมน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวซิมน้ำกันครับไข่เจียวสูตรเด็ด อย่าบอกใครเชียว ว่าเชฟเปรมทำ ให้พริกน้ำปลาพี่น้องนี่เอาสับกระเทียมสับบักพริกใส่เรียบร้อย บีบมะนาวลงไปครับพี่น้อง บีบมะนาวลงไปน้ำปลาใส่ลงไปนิดนึงครับพี่น้องอี โคเล่โคเล่โคเล่มันเข้ากันครับ เรียบร้อยพี่น้องได้แล้วเดี๋ยวเราไปราดไข่เจียวกินแซ่บๆนำกันพี่น้องไป น้องไข่เจียวเราก็ได้ลงมา ลงในจานพร้อมข้าวสวยร้อนๆแล้วครับพี่น้องเบิ่งหน้าตากรอบๆแซ่บๆเลยครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องครับพริกน้ำปลาครับผม เอา เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ ก็ได้พริกน้ำปลาพี่น้อง พริกน้ำปลามารับประทานกับไข่เจียวเฮานี่แหละพี่น้อง ราดลงไปเลยพี่น้อง กระเทียมสับบักพริกพี่น้อง ใส่ลงไปในไข่เจียวเฮานี่ละ มาพี่น้องมาซิมมึงน้ำกันครับบัดนี้ ไข่เจียวรสเด็ดฝีมือเชฟเปรม เชฟอันดับหนึ่งแห่งเกาะช้าง นี่เลยพี่น้อง อืม สุดจัดพี่น้องเอ้ย แซ่บครับพี่น้องหอมน้ำปลาส้มมะนาว อื้อหือ